สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเหล็กไทย วันนี้ผมจะพาท่านลูกค้า มาเยี่ยมชมโรงเก็บเครื่องจักรของสยามเหล็กไทย โรงเนี้ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นโรงเก็บเครื่องฉีด PU ล้วนๆเลย ไม่มีเครื่องอื่น ย้ำนะครับ เป็นเครื่องฉีด PU อย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะพาท่านลูกค้าเดินชมคร่าวๆนะครับ ว่าเรามีตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เริ่มเลยตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องฉีด PU ยาว 20 เมตร ของสยามเหล็กไทยในตัวแรกอยู่ฝั่งนี้ 20 ขยับมาหน่อยหนึ่ง ไหนลองดูฝั่งซ้ายหน่อย ฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นเครื่องฉีด PU ยาว 30 เมตรนะครับ ตัวนี้ ยาว 30 เมตร แล้วก็ถัดไปตรงโน้น ตรงนั้นก็จะเป็น 30 เมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องฉีด PU ยาว 24 เมตรอยู่ด้วยนะครับ ในฝั่งซ้าย กลับมาฝั่งนี้ ตัวนี้ ก็จะเป็นเครื่องฉีด PU ยาว 24 เมตร ตัวถัดไปโน้นก็ 24 ตัวนั้นก็ 24 แล้วก็ตัวสุดท้ายไกลๆก็ 24 เมตร ก็สังเกตได้ว่าเครื่องฉีด PU เนี่ยมันก็จะมีโครงสร้าง พร้อมกับไอตัวเป็นกล่องเป็นกล่อง มันจะเป็นถังฉีดน้ำยา แบบนี้ นะครับ ก็สำหรับสยามเหล็กไทยเองเนี่ย เรามีเครื่องฉีด PU หลากหลายความยาว ให้ท่านลูกค้าได้เลือก นำไปติดตั้งนะครับ แล้วก็เราเองยังยินดีต้อนรับสำหรับ ลูกค้าที่จะมาเยี่ยมชมโรงงานเครื่องจักร รวมถึงกระบวนการผลิต ต่างๆของ PU โฟมเนี่ย เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ พร้อมกับ เรามีเครื่องจักรให้ท่านลูกค้าได้เลือกช็อปได้ ตามที่ท่านลูกค้าพึงพอใจเลย แล้วก็ที่สำคัญ เครื่องฉีด PU ของสยามเหล็กไทยเนี่ยมันก็จะให้ชิ้นงานแบบ ว้าวๆ